Hello guys, my student. Today I am Teacher Apple. I'm going to teach you about the vocabulary about known. The vocabulary that begin with known that Thai student always confuse about them. ครูก็เลยแต่งเป็นกลอนนะ เพราะว่าคำศัพท์เกี่ยวกับคำว่า known เด็กไทยมักจะสับสนว่าแต่ละคำแปลว่าอะไรนะอ่ะพูดตามครูนะ known as เป็นที่รู้จักกันว่า
Known as เป็นที่รู้จักกันว่า
Even known as Tom เขาคนนั้นชื่อทอม
He was He was known as Tom เขาคนนั้นชื่อทอม
Known to เป็นที่รู้จักต่อพร้อม
Known to เป็นที่รู้จักต่อพ้อง
I am known to Tom Tom รู้ฉันคือใคร
I am known to Tom ทอมรู้ฉันคือใคร
Known throughout the world บรรลือโลก
Known throughout the world บันลือโลก
Known for อุปโลกเป็นที่รู้จักในเรื่อง
Known for อุปโลกน์เป็นที่รู้จักในเรื่อง
Tom is best known for ปราดเปรื่อง
Tom is best known for ปราดเปรื่อง
ทอมมีชื่อเสียงในเรื่องความฉลาดนั่นไง
ทอมมีชื่อเสียงในเรื่องความฉลาดนั่นไง
Good job one more time อีกรอบนะ Known as เป็นที่รู้จักกันว่า
Known as เป็นที่รู้จักกันว่า
Even known as he was known as Tom เขาคนนั้นชื่อทอม
He was known as Tom เขาคนนั้นชื่อทอม
Known to เป็นที่รู้จักต่อพร้อม
Known to เป็นที่รู้จักต่อพ้อง
I am known to Tom Tom รู้ฉันคือใคร
I am known to Tom ทอมรู้ฉันคือใคร
Known throughout the world บรรลือโลก
Known throughout the world บันลือโลก
Known for อุปโลกเป็นที่รู้จักในเรื่อง
Known for อุปโลกน์เป็นที่รู้จักในเรื่อง
Tom is best known for ปราดเปรื่อง
Tom is best known for ปราดเปรื่อง
ทอมมีชื่อเสียงในเรื่องความฉลาดนั่นไง
ทอมมีชื่อเสียงในเรื่องความฉลาดนั่นไง
Good job, very well.